ต่อคลิปนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญครุฑ ครุฑเก้าเหลี่ยม ครุฑเก้าเหลี่ยมนี่แท้นะคะ แท้ทั้งหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ครุฑเก้าเหลี่ยมแท้นะคะ รับซื้อเหรียญละ 30 บาท สภาพเขาก็จะเก่าตามกาลเวลานะคะ ราคารับซื้อคือเหรียญละ 30 บาทค่ะ ครุฑเก้าเหลี่ยม เนี่ยค่ะ ถ้าไม่แท้ ไม่แท้ไม่รับนะคะ ก็อาจจะรับนะคะ เอามาแล้วแต่ราคาไม่ได้ 30 บาทนะคะ ราคาก็จะลดหลั่นไปค่ะ แต่ปกติแล้วน่ะไม่รับหรอก แต่ถ้านำมาแล้วนะคะ ไหนๆก็มาแล้ว แล้วเขาส่วนมากเลยก็คือไม่เก็บแล้ว ไม่สะสมแล้ว นำมาขายหมดเลย เทหมดเลยก็รับไว้นะคะ รับไว้แต่ก็ให้ราคาอีกราคาหนึ่ง ไม่ใช่ราคา 30 บาท เนี่ยค่ะ ครุฑเก้าเหลี่ยมนะคะ รับซื้อ 30 บาทต่อเหรียญ หนึ่งเหรียญ เหรียญละ 30 บาท ครุฑรับซื้อหมดทุกครุฑนะคะ ครุฑเก้าเหลี่ยม ครุฑ 10 บาทสองสี ครุฑ 17 ครุฑตรง ครุฑเฉียง ค่ะ รับหมดนะคะ ที่เป็นครุฑ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นครุฑ 10 บาทสองสีแบบนี้ รับราคา 100 บาทค่ะ เหรียญครุฑนะคะ เหรียญละ 100 บาท มาต่อกันเหรียญอื่นค่ะ เหรียญหมุนเวียน สายป้านาคือสายหมุนเวียนนะคะ ป้านาก็จะพูดประจำนะคะ ว่าป้านาสายเหรียญหมุนเวียน หมุนเวียนคือเหรียญ พ.ศ. สตังค์ทอนนะคะ สตังค์ทอน อย่างเหรียญนี้ก็ยังอยู่ในเรท อยู่ในกลุ่มสตังค์ทอน เป็นเหรียญหมุนเวียนอยู่นะคะ เหรียญ พ.ศ. 2493 2493 นี่เป็นเหรียญแรกของรัชกาลที่ 9 เลยนะ เป็นเหรียญหมุนเวียนเหรียญแรกเลย พ.ศ. แรกเลย 2493 2493 ราคาที่รับซื้อนะคะ 2493 ที่เราเจอกันในท้องตลาดปัจจุบันนี้ก็จะมีอยู่สี่ชนิดราคาเนาะ สี่ชนิดราคาก็จะมี 5 ตังค์ 10 ตังค์ 25 ตังค์ 50 ตังค์ ใช่ไหมคะ ก็เรทราคา ส่วนมากเลยก็จะนับรับ 20 บาทแหละนะคะ แต่จะมีเหรียญเล็กสุดเลยจะเป็นเหรียญ 5 สตางค์นะคะ รับ 15 บาทนะคะ เรทราคานะคะ เหรียญละ 20 บาท 1 ตังค์ 5 ตังค์ 5 ตังค์ 10 ตังค์ 5 สตางค์ 10 สตางค์ 25 สตางค์ 50 สตางค์ ราคารับซื้อนะคะ เหรียญละ 20 บาทเนี่ยค่ะ 50 สตางค์นะคะ 50 สตางค์ แล้วก็ 25 สตางค์ที่เห็นในมือนะคะ จะมี 5 ตังค์ 10 ตังค์ด้วยค่ะ เหรียญละ 20 บาท 2493 นะคะ ตราแผ่นดิน รับซื้อเหรียญละ 20 บาทค่ะเดี๋ยวดูเหรียญอื่นต่อกันเนาะ ว่ามีอะไรราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับหมุนเวียนเนาะเนี่ย ค่ะ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญหมุนเวียนนะคะเหรียญ1สลึงรัชกาลที่6เหรียญ1สลึงรัชกาลที่6อันนี้รับซื้ออยู่ในราคาเหรียญละ80 บาทนะคะเหรียญ รัชกาลที่7รับซื้อเหรียญละ50 บาทอันนี้กลุ่มนี้คือจะเป็นเหรียญเงินค่ะ สตังรูเงินรับซื้อเหรียญละ50 บาทเหรียญสลึงรัชกาลที่6รับซื้อเหรียญละ80 บาท มาสายมาปัจจุบัน นะคะ ก็เหรียญ1บาท 1 บาทปี29ค่ะเหรียญ1บาทพ.ศ. 29เห็นไหมคะ2529นะคะเหรียญนี้คือช่อฟ้าสั้นค่ะช่อฟ้าสั้นรับซื้อเหรียญละ150ช่อฟ้ายาวรับซื้อเหรียญละ ช่อฟ้ายาวรับซื้อเหรียญละ500 บาทนะคะ1บาทก็จะมีช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาวแล้วเมื่อกี้ป้านาถเห็นแวบๆลืมหยิบออก เหรียญหงส์ผู้สั้นผู้ยาวนี่ก็จะมีเห็นไหมคะหงส์ก็จะมีผู้สั้นผู้ยาว1บาท29ก็จะมี ช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาวเมื่อกี้ป้านาถเห็นแวบๆป้านาถก็ปนอยู่นี่ป้านาถไม่ได้แยกนะคะทุกคนเหรียญ ผู้สั้นผู้ยาวป้านาถไม่ได้แยกออกนะคะไม่ได้คัดออกหรอกค่ะ ใครซื้อไปก็ตามนี้เลยได้เมื่อกี้เห็นผ่านตาแวบๆอ๋อเจอแล้วเจอแล้วนี่ค่ะเจอแล้ว เนี่ยค่ะ เหรียญเรือหงส์ผู้สั้น นะคะเหรียญบนนะคะผู้สั้นเหรียญล่างคือผู้ยาว ความแตกต่างของเขาก็คือรายละเอียดค่ะเห็นไหมคะ ข้างบนเขาจะละเอียดเรียบเลยนะคะรายละเอียดเขาจะเยอะค่ะเหรียญล่างก็คือเห็นชัดเจนด้วยตาเปล่า เนี่ยค่ะ แล้วก็จุด ตรงใต้คางค่ะมองแทบจะไม่เห็นเลยนะคะมีอยู่1จุดนะคะผู้ยาวก็คือเนี่ยค่ะมี3จุด นะคะ1บาทหลังหงส์ผู้สั้นและผู้ยาวนะคะ มาดูต่อกัน เหรียญ ที่รับซื้อนะคะก็จะมีเหรียญวาระวาระอันนี้5บาทค่ะเหรียญวาระ5บาทนะคะจะรับซื้อเหรียญละ7บาท ขายยากมาก เป็นอะไรที่ขายยากจริง นะคะเหรียญ5บาทที่ระลึกค่ะรับซื้อในราคาเหรียญละ7บาทนะคะเนี่ยคละวาระแบบนี้นะคะ รวมวาระมาค่ะคละมาแบบนี้นะคะเนี่ย รับซื้อเหรียญละ7บาทค่ะรวมๆกันมา หลายๆวาระแต่ถ้าเป็นวาระตัวติดผลิตน้อยหายากอย่างเช่นลูกเสือ นะคะ ลูกเสือ หรืออื่นๆนะคะป้านาก็ที่ตัวติดผลิตน้อยหายากป้านาก็จะแยกราคาให้ป้านาจะทำราคาให้ค่ะ จะไม่เหมารวมทั้งหมดนะคะ ส่วนมากเลย จะให้ราคาที่แบบที่ตามราคาขายเลยค่ะป้านาขายป้านามีกำไร ค่ะป้านาก็จะให้ราคาตามที่ตามเหรียญที่ขายได้ เหรียญที่ขายไม่ได้จริง ๆ ก็คือไม่รับซื้อ และเหรียญที่ขายได้ป้านาก็จะให้กำไรเท่าที่ป้านาได้นะคะป้านาจะบวกนิดเดียว ท้องตลาดเขาซื้อกันเท่าไหร่ป้านาก็ จะรับซื้อในราคาที่มีกำไรอะค่ะนะคะ ที่ป้านาขายต่อได้ที่มีกำไรป้านาจะซื้อทุกเหรียญที่ขายต่อได้เหรียญที่ขายไม่ได้ไม่ซื้อนะคะ อย่างเหรียญ5 บาทเนี่ยป้านารับซื้อไว้7 บาทป้านาก็ขายต่อนะคะ ส่ง8 บาท 9 บาทไม่ถึง10 บาทนะคะ ทุกคนคนที่เขาเอาไปขายปลีกอะ่ะเขาก็ขายอาจจะแบบไปคัดขายหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้แต่ตรงป้านาน่ะส่งไม่ถึง10 บาทค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็บวกกำไรนะคะ บวกกำไร ขายป้านาซื้อมาขายไปอะค่ะ ซื้อทุกเหรียญที่ขายได้ เหรียญที่ขายไม่ได้ไม่ซื้อนะคะ บอกเลยว่าที่ท่านลงมาถามป้านาฏว่ารับซื้อไหมราคาเท่าไหร่ เพราะส่วนมากเลยที่ท่านถามอย่างเหรียญครุฑอ่ะก็มีอยู่เหรียญเดียวอย่างเงี้ยจะพอส่งได้ยังไงเนาะป้านาฏก็บอกไม่รับนะคะ เพราะว่า ค่าส่งก็ไม่พอแล้วอะค่ะนะคะเหรียญนะคะ ขอความกรุณานะคะ ขอให้มีเยอะนิดนึงจำนวนเยอะค่ะ จะได้คุ้มค่าส่งแค่นั้นแหละนะคะ หรือมาที่หน้าร้านน่ะสะดวกสุดเลยค่ะ ตลาดไทยโซนคลองถมวันอังคารพฤหัสบ่ายโมงถึงสามทุ่ม